สิบเปอร์เซ็นต์ รายได้จะมาที่เรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพี่ปังแกบอกว่าไม่ไม่ครูผมไม่ทำแบบนั้น ผมให้ฟรีเลย ผมให้ฟรีตลอดตลอดชีพ แต่ในอนาคตนะคะ ถ้าแกดังมากๆ YouTube จะบังคับให้แกเลือกเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถึงตอนนั้นที่แกเลือก เราก็พร้อมจ่าย อย่างวันวันก็ใช้เพลงพี่ปังนะคะ พี่ปังใจเย็นๆ เดี๋ยวรอคิวอยู่ค่ะ <laughs> รอรายได้ก่อนใช่ไหม <laughs> นะคะ ซึ่งวันก็ใช้เพลงพี่ปังค่ะ วันก็เลยไม่กล้าปล่อยมือพี่ปัง เดี๋ยวพี่ปังจะคิดเปิด เอ่อ คิดค่าลิขสิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ วันจะบังคับให้พี่ปังเอาไปแค่ ยี่สิบ พอนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้วันก็ใช้เพลงพี่ปัง ส่วนเพลงมาดามบ้านนาสวีเดนมันเป็นลิขสิทธิ์ของตัววันเองค่ะ เพราะว่า วัน เอ่อ วันไม่ได้ซื้อเพลงจากพี่ปังนะคะ พี่ PungSapandao เขาเข้ามาเป็นนักเรียนในห้องติว แล้ววันก็พูดว่าถ้าพี่ปังอยากดัง พี่ปัง พี่ปังก็แต่งเพลงให้มาดามบ้านนาสวีเดน พอแกแต่งเพลงแล้ววันก็ถามนะคะว่าแกจะคิดตังค์ไหม แกบอกว่าโอ้โหขนาดครูยังสอนฟรี แกก็เลยคิดว่าแก จะไม่ ไม่คิดตังค์กับวันค่ะ วันก็ใช้เพลงแกฟรีมา ห้าหก เดือนแล้วนะคะ แต่วันก็คิดว่าเมื่อไหร่ที่วันมีรายได้แบบ แบบเหลือ เหลือ เหลือที่วันจะจ่ายแบบที่วันมีพอจ่ายน่ะ ไปสมัครสมาชิกช่องติวหน่อยเร็ว หาตังค์จ่ายเพลงพี่ปังก่อน กว่าจะได้ค่าเพลงพี่ปังเนี่ยนะ วันจะต้องมีสมาชิกสักร้อยคนนะคะ โอ้ยค่าสมาชิกแค่กาแฟแก้วเดียว ยังไม่จ่ายกันงกเนาะ พวกชื่อดำๆเนี่ยงกมากเลยนะคะ เนี่ยชื่อเขียวๆสวยๆเยโสวิสารออนทัวร์ <laughs> ทีนี้ เอิ่ม อะไรต่อ ถ้าใครพร้อมก็ไปทำเพลงช่องค่ะ ถ้าใครไม่พร้อม แล้วเอาเพลงใน Google เอาเพลงในคลัง YouTube หรือเอาเพลงใน Copyright Free Copyright วันไม่รับปากนะคะ วันไม่รู้นะคะว่าเจ้าของต้นฉบับน่ะ เขาจะไปคิดเงินตอนไหน อันนั้นแล้วแต่ดวงค่ะ เพราะว่าตัววันเองเจอกับตัวเองมาก็คือ ตอนที่เราอัปโหลดคลิป เราไม่มีค่าลิขสิทธิ์เพลงค่ะ พอเราอัปโหลดคลิปไปปีสองปี ลิขสิทธิ์เข้าช่องมาดามบ้านนาสวีเดนมากกว่าหนึ่งร้อยคลิปทุกคน เพราะวันเป็นคนที่ชอบตัดต่อคลิปแล้วก็ใส่เสียงเพลงลงไปใน ใน ในขณะที่เราพูดแล้วก็ใส่เสียงเพลง เหมือนอย่างที่ป้าอ้อยชนบทอเมริกากำลังทำอยู่ตอนนี้ ผิดค่ะป้าอ้อย ไม่ได้ผิดกฎชุมชนนะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามไอ้ดนตรีที่ป้าอ้อยใส่คู่กับ กับเสียงพูดนะคะ ถ้าคลิปนั้นมันติดลิขสิทธิ์ปั๊บแก้ยากมาก เพราะว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนเพลงได้ ถ้าเราเปลี่ยนเพลงปั๊บ เสียงที่เราพูดไปตรงช่วงนั้น มันจะถูกปิดเงียบค่ะ แล้วก็แทนที่ด้วยเพลงใหม่ ป้าอ้อยลองไปดูคลิปที่วันเพิ่งอัปโหลดจบไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเรื่องลิขสิทธิ์ตัว เอส สีแดงสีเขียวสีอะไรต่างๆนะคะ ป้าอ้อยจะเข้าใจมากขึ้น เพราะว่าป้าอ้อยนะคะ อ่า พี่ติ๋วบอกว่าชอบใส่เพลงเหมือนกัน ใช่ ช่องพี่ติ๋วไลฟ์สไตล์ by ลาวัลย์เหมือนกัน เราต้องเตรียมใจเอาไว้ค่ะ ว่าเราจะโดนแน่ๆในอนาคต ครูคะ สี่จุดเก้าเก้า ได้ค่ากาแฟแล้วค่ะ โอ้ยเยี่ยมมาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ป้าเจ โห สติกเกอร์ป้าเจนะ แพงกว่าค่าสมาชิกอีกค่ะ นะคะ สติกเกอร์ป้าเจนี่กินกาแฟได้ทั้งอาทิตย์เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แต่ว่าก็อยากได้อีกนะคะ น้องสู่เอาปิงดำแค่โลเดียวพอจ้า โอเค โอเค พี่ดวงเลขาของวันนะคะ บอกว่าค่าสมาชิกช่องจากป้าสุนะคะ ไม่ ไม่เก็บค่าสมาชิกช่อง เอาใหม่ก่อน ไม่เก็บค่าสมาชิกช่องนะคะป้าสุ เอาปิงดำโลเดียว เดี๋ยว เดี๋ยว พี่ดวงไปเอานะคะ หาปิงดำไว้รอเลย ปิงดำราคากิโลละเป็นหมื่นเลยนะคะ ใครอยากรู้ก็ไปดูคลิปป้าสุจับปิงดำตัวใหญ่มากทุกคน น้องสุอย่าไปฟังครูเยอะค่ะ <laughs> ป้าเจนี่ เอ๊ะ ได้เลยค่ะพี่ดวงจัดไป โอเค ให้พี่ดวงไปจับเองเลยเด้อ ป้าสุ อย่าไปจับให้แกนะ ให้แกไปเก็บปิงดำเอาเองค่ะ นะคะ ไป ไปชี้ก็พอ ไปชี้ก็พอว่าปิงดำอยู่ตรงไหน แล้วก็ถ่ายคลิปให้วันดูด้วยว่าแกจะกล้าจับไหมปิงดำ <laughs> วันรอกินอย่างเดียวนะ ตอนลอกหนังปิงตอนอะไรวันไม่ ไม่ดูนะ วันรอกินอย่างเดียวนะคะ ป้าสุอะไรนะ โสว่าอะไรนะ ป้าสุ โส โสละปีค่ะ โลละปีหรือเปล่าฮะ โอเค ทีนี้เรามาดูต่อนะคะ ทุกคนพอจะได้คำตอบแล้วนะคะ สามเรื่องที่วันพูดไป เอ่อ เออ